มัวแต่เพลินไม่ได้กินอะไรเลย คนทำยังไม่มีเวลานะเราตักแกงเรามีเวลากินเลยนะ ลาบหมูหมดแล้วเหรอ เรามีเวลากินแล้วอร่อย ลาบหมูเองหมดนะ ทำเสร็จแล้วไง
โยมไก่ จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ เจ้าภาพที่มาร่วมอนุโมทนาก็อาราธนาแทรกไว้ตรงลานทั้งหมด สำหรับเจ้าภาพบายศรี เจ้าภาพเครื่องบายศรี เจ้าภาพเครื่องบวงสรวงซึ่งจะได้ทำพิธีบวงสรวงในเช้าวันนี้ ก็ประกอบด้วย สายสิงห์ คุณสาลีจิตรรักษ์คุณอารีบัวสูงเนิน พร้อมด้วยสายบุญคอนโดมิลัน สายบุญหมู่บ้านมั่งมี ก็ ขอประกาศอนุโมทนา ขอ องค์พระพุทธนาคปรกจงปกป้องคุ้มครอง อำนวยพรงานเป็นเจ้าภาพ เครื่องบวงสรวงในการที่จะหล่อ ส่วนเรือนบอกขององค์พระพุทธนาคปรกในวันนี้ จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมใจดังปรารถนา ขอประกาศอนุโมทนาญาติโยมคณะเจ้าภาพโรงทาน
สายคนรุ่นมานำซองไปแจกด้วยเยอะ จากปากน้ำนี่ก็รวมมาเอาเป็นว่ายอดสุทธิก็ 55,000 นะน้องนะ โอ้จาก ไทยประกันชีวิตเนี่ยจากปากน้ำดูแลอยู่ ปีนี้บอกว่าได้ร่วมบอกบุญกัน ได้มาเยอะ ก็ขอขอบคุณคุณน้องผู้ใจบุญเป็นอย่างสูงด้วยใน ปีนี้ เรามารวมร่วมกันในการหล่อเนี่ยเข้ามาในปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 ก็ความสำเร็จแห่งการสร้างองค์พระพุทธปฏิมากร คือพระพุทธนาคปรก หน้าตัก 132 นิ้วความสูงก็ 15 เมตร ต้องไปขึ้นบายศรีบวงสรวงที่คำชะโนด ที่จังหวัดอุดรใกล้จังหวัดหนองคาย เราเห็นความมหัศจรรย์ในวันขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ย ใกล้จะถึงอีก2วันนี้ วันนี้ก็13ค่ำแล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้น14ค่ำมะรืนนี้
ท่านพระอาจารย์ประสงค์เกียรติท่านจะได้หล่อองค์พระพุทธโพชัย วันที่ 24 ปีหน้านะโยมนะ 24 มกราคม เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านในการหล่อ องค์พระพุทธโพชัย 149 นิ้ว ซึ่งจะเป็นการหล่อครั้งที่สอง ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธา มาบรรจบนพรอนุโมทนาบุญกับท่านที่ต้นกัลปพฤกษ์ที่ได้นำ200 บาท กับท่านในการหล่อพระพุทธโพชัย ไปรับตะกรุดนโยมนะตะกรุดใบลานซึ่งก็เป็นตะกรุดในสมัยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าทางการได้มาอนุรักษ์ใบลานสมัยกรุงธนบุรีไม่ให้นำไปใช้อย่างอื่นก็เรียกว่าเป็นมีหลวงพ่อรวยเข้าพิธีได้อธิษฐานปลุกเสกด้วยที่ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายก็นำไปเข้าพิธีนอกจากนี้ก่อนจะนำมาเป็นตะกรุดก็นำใบลาน ได้ไปเข้าพิธีมาแล้วหลายพิธีด้วยกันที่วัดอินทารามเพราะฉะนั้นถ้าทำบุญ200 บาทก็อย่าลืมไปรับที่โต๊ะคณะกรรมการด้านโน้นนายมนะมีจำนวนจำกัดนายมนะเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นไม่มีไปฝากลูกฝากหลานที่บ้าน ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาโต๊ะด้านโน้นมีคณะกรรมการชาวดีกาดูแลต้อนรับคอยแนะนำท่านทั้งหลายก็มีเสื้อด้วยเสื้อที่เป็นมหามงคลที่ท่านอาจารย์มหาศรีสยาม ท่านได้ เมตตามาบอกบุญแก่ญาติโยมก็ถือว่าทุกส่วนเป็นการทำบุญส่วนพิจารณาไป หล่อองค์พระพุทธรูปงานมงคลพิธี เห็นองค์พระพุทธรูป พุทธนาคปลกที่หล่อเสร็จสับเรียบร้อยองค์สีขาวๆพร้อมเศียรพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็ตามคุณโยมแต่เนื่องจากมีส่วนประกอบขององค์พระ รายละเอียดมากมาย มีพระธาตุ12 ราศีมีแท่นที่จะได้ใช้